เปิดไปนำมาพึกเมื่อพีที่แล้ววันที่สีก่กับดากดาก็ที่รู้สึกที่เป็นนะนะตอนตีห้าตื่นมาตาเขาเปิเปด้านแล้วก็มันนั่งคือนั่งอยู่ไอโต้เขาเรียกอะไรน่ะแต่ยังครึ่งนั่งเพิ่งนอนตอนนี้มันลุกไม่ขึ้นหัวมันงงหัวหนักเลยยกหัวไม่ขึ้นเอาไปหาหมอแล้วหมอก็วัดความดันเจาะเลือดก็รู้ว่าความนี้ออ่อนแรงแล้วคุณหมอก็บอกว่า จะต้องบําบัดน,นะแล้วฉันถามบ,บอกเลยเมื่อไหร่จะเขาบอกโรคเนี้ยไม่มียารักษาร้อนแรงอาแล้วเธอถามเขาบ้าแล้วเธอจะเดินได้ไหมล่ะเขาบอกเดินไม่ได้เราต้องบําบัดอาจจะห้าหกปีจะแบบแับไหน่ะก็ไม่ได้เดินสมบูรณ์นะเราวออย่างนี้ไม่ได้แข็งแรงเขาเรากลับมาถึงบ้านก็มันก็งุนหงนะีไงบอกว่าเออคนที่เขาฆ่าฆ่าตัวตายก็คงจะอย่างนี้ บ้านใหนไม่ได้ดจิตใจคิดอย่างนั้นเลยนะเพราเรายังไงเดินไม่ได้มันก็มันก็คนตายเนี่ยมาที่แฮปปี้มาถ่าโทรมาหาคุณรัตนะให้คุณวรสิทธ่เนะี่ยให้สรงอาหารเสริมมาให้กินมากินอาหารเสริมจรวิตินมาได้ตั้งแผ่วันที่8ถึงวันที่13พอขึ้นโรงพยาบาลเธอก็ไม่ต้องขับรถมาใส่ถึงก็ไม่ต้องขึ้นรถใส่เดินไปหาหมอตรวจได้เลยก็รู้สึกด,ดีใจมากว่าเราเหมือนคนตายแล้วมน